สวัสดีค่ะ กรมที่ดินยุคใหม่ รวดเร็วโปร่งใสใส่ใจให้บริการ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ดิน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ด้วยสารานุกรมที่ดินสำหรับประชาชน ซึ่งกรมที่ดินได้จัดทำขึ้นเพื่อคลายความสงสัย ให้ความกระจ่าง สร้างความชัดเจน ความรู้เรื่องที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยรูปแบบคลิปวิดีโอที่เข้าใจง่าย สามารถดูได้อย่างสะดวกรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัส ท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับที่ดินเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินมีกี่ประเภท แต่ละประเภทก่อให้เกิดสิทธิแก่ผู้ครอบครองหรือเจ้าของที่ดินอย่างไรบ้าง มีคำถามมากมายที่ถามมายังกรมที่ดินว่า ที่ดินภบท5คืออะไรสค1คืออะไร จะตรวจสอบแนวเขตที่ดิน หรืออยากรู้ตำแหน่งที่ดินต้องทำอย่างไร กรมที่ดินขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า ในปัจจุบันกรมที่ดินได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาประกาศต่างๆของกรมที่ดิน การค้นหาตำแหน่งที่ดิน ราคาประเมินที่ดิน การนัดคิวรังวัดล่วงหน้า การจดทะเบียนต่างสำนักงาน การมอบอำนาจ ตลอดจนการติดต่อสำนักงานที่ดิน ซึ่งคำถามและข้อสงสัยเหล่านี้ สารานุกรมที่ดินสำหรับประชาชนมีคำตอบให้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ